สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ EV Story นะครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ มีเหตุการณ์แปลกๆมาให้ชมนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 11 มกรานะครับ รถครบ 1 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับ เจอเหตุการณ์แปลกๆก็คือ วันนี้จอดับครับ <laughs> ขับรถมาประมาณตอนนี้ระยะทางอยู่ที่ 60,000 กิโลเมตร 61,000 กิโลเมตรนะครับ วันนี้กำลังมีนัดไปเข้าศูนย์พอดี จะไปเช็คระยะ 60,000 กิโลนะครับ บังเอิญเจอแจ็คพอตวันนี้ก็คือจอดับครับ แต่เมื่อเช้าก็ยังออกอยู่นะครับ แต่ตอนนี้จอดับไปละ แต่ว่ารถอะยังสามารถ ขับได้ control ได้ปกติ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าเป็นอาการเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ กดเหยียบเบรกนะครับสตาร์ท ตอนนี้ ติดแล้วนะครับ รถสตาร์ทติดปกตินะครับ ให้ดูกันเลย ระบบของ จออะไรก็ติดปกติหมดนะครับ ระบบแอร์นะครับทำงานปกตินะครับ เปิดใช้งานแอร์ได้นะครับ วิทยุทำงานได้ปกตินะครับ วิทยุทำงานปกติแต่ว่าหน้าจอไปแล้วครับ ดับสนิทเลย เมื่อกี้ลองดูฟิวส์ที่ ใต้ตัวคอนโซลนะครับ เช็คฟิวส์เช็คอะไรก็ไม่ขาดเนาะ เหมือนจะงอแงนะครับวันนี้ เหมือนเจ้า MG zs ev งอแงนะครับ ระยะทางอะไรดูไม่ได้หมด แต่ว่าข้อมูลต่างๆในจออะไรดูพอดูได้อยู่นะครับ รถสามารถขับได้ปกติครับ แต่ข้อมูลหายหมดนะครับ เวลานี้ก็ค้างอยู่อย่างนี้เลยนะครับ วันนี้เจอแจ็คพอตครับ น่าจะงอแงเมื่อเช้าครับ โทรไปเลื่อนนัดศูนย์ปุ๊บ พอดีวันนี้ไม่ว่างเราโทรไปเลื่อนนัดศูนย์ปุ๊บ งอแงเลยครับ โชว์จอดับเข้ามาแล้ว <laughs> ก็เลยนัดไปอีกมะรืนหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเช็คดูว่าเกิดจากอะไรเนาะแต่ว่า ระบบไฟทุกอย่างก็ยังขับได้อยู่นะครับ หน้าจอแค่หน้าจอแสดงผลไม่เห็นว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ ระยะทางก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างนะครับ ไม่เห็นอะไรเลย วันนี้ก็ไปเจอเหตุการณ์แปลกๆแต่ระบบไฟเลี้ยวระบบปัดน้ำฝนสามารถขับได้ปกติเหมือนรถไม่มีอะไรนะครับ แค่หน้าจอแสดงผล display มันหายไปเฉยๆเนาะ ก็ดียังขับได้นึกว่าจะได้เรียกรถ มารับ ขึ้นยานแม่นะนึกว่า 60,000 กิโลเมตรจะได้ขึ้นยานแม่มันยังไม่ได้ขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่แปลกๆครับเอามาให้ดูครับ ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันน่าจะเป็นคันแรกหรือเปล่าไม่รู้เนาะที่เจอแบบนี้ ก็ไม่มีปัญหาครับขับได้ถ้าขับไม่ได้นี่น่าจะมีปัญหาแต่พอดีมันยังขับได้อยู่เนาะ อีกสัก2 วันเดี๋ยวผมนัดเข้าไปเช็คศูนย์เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเพราะอะไรเนาะแต่ถ้าฟิวของหน้าปัดนี่ไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เช็คดูเรียบร้อยละฟิวยังใช้งานได้ดีนะครับเปิดปิดสตาร์ทรถหลายรอบละ วันนี้ขับมาประมาณเกือบ100 โลแล้วก็ยังใช้ได้ปกติแค่ไม่เห็นอะไรเฉยๆเนาะ โอเคครับไว้แค่นี้นะครับไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าเกิดจากอะไรเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ เอาวิทยุออกเองก็มี <laughs> ไปแล้วครับ